เพจดังไขคำตอบสาเหตุใบเตยถูกจ้างร้องเพลงชาวเน็ตแห่เม้นรัวๆหลังถูกขังอยู่ในเรือนจำนาน หก เดือน ในที่สุดนักร้องสาวใบเตยสุธีวันก็ได้รับอิสรภาพถูกปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าสาวใบเตยจะกลับมารับงานอีกครั้ง ซึ่งตารางแรกของเธอก็คือเวทีร้องเพลงในงานลอยกระทงที่เกาะลอยศรีราชา จังหวัดชลบุรี และล่าสุดเพจดังก็ได้เปิดเผยว่าฟังช่องแปดเขาเล่าว่าใบเตยรับงานแรกจริง เป็นงานร้องเพลงเต็มวงออแกไนซ์งานลอยกระทงเกาะลอยเป็นคน confirm เอง คือจองตัวไว้นานแล้ว และลูกน้องชายก็ยืนยันว่าใช่ค่ะทางนี้การรายงานครอบครัวคนบันเทิงออนไลน์ช่องสาม เปิดเผยเพิ่มเติมว่าได้มีการพูดคุยกับลูกน้องชายใบเตย ก็ยืนยันว่าใบเตยเตรียมกลับมารับงานร้องเพลงจริง เพราะเป็นสิ่งที่รัก และยังต้องทำมาหากินเพื่อเลี้ยงพ่อแม่และลูก ซึ่งงานแรกก็ตามที่ประเด็นข่าว ตอนนี้ก็มีหลายงานติดต่อเข้ามาบ้าง ก็อยู่ในช่วงพูดคุยรายละเอียดต่างๆในแต่ละงาน ส่วนการออกรายการพูดคุยสัมภาษณ์ต่างๆ ตอนนี้ทางใบเตยยังไม่พร้อม